ศาลพิพากษาช่อ พรรณิการ์ ฝ่าฝืนจริยธรรม ให้ถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดไป มีรายงานว่าที่ศาลฎีกาสนามหลวง ศาลนัดฟังคำพิพากษาคดี คมจ. 1/65 ที่ ปปช.เป็นผู้ร้องยื่นขอให้วินิจฉัย กรณีกล่าวหานางสาวพรรณิการ์ วานิช อดีต สส.พรรคอนาคตใหม่ ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมโพสต์ข้อความพาดพิงสถาบัน ศาลมีคำพิพากษาว่านางสาวพรรณิการ์ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงตามกฎหมาย ให้ถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดไป ไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ส่วนคำขออื่นให้ยก ทั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 62 นายศรีสุวรรณ จรรยา ยื่นหนังสือต่อ ปปช.ให้ตรวจสอบนางสาวพรรณิการ์ กรณีโพสต์ภาพและข้อความจำนวนมากในเฟซบุ๊กที่ทำให้ประชาชนเข้าใจไปในทางที่อาจเชื่อมโยงกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมิบังควร อันเป็นพฤติการหรือการกระทำที่ส่อไปในทางขัดต่อมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง และนางสาวพรรณิการ์เป็นสส.ได้รับการโปรดเกล้าและถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในความถวายสัตย์ปฏิญาณตนก็ได้ระบุว่าจะปฏิบัติให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญทุกประการ ต่อมาวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 65 ที่ประชุมกรรมการ ปปช.มีมติเอกฉันท์ชี้มูลนางสาวพรรณิการ์ วานิช อดีต สส.บัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ ผิดจริยธรรมร้ายแรงตามมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่บังคับใช้กับสส.กรณีโพสต์ภาพและข้อความจำนวนมากในเฟซบุ๊กที่ทำให้ประชาชนเข้าใจไปในความผิดพลาดได้ ขอบคุณเนื้อหาจากเว็บไซต์อิศรา สำนักข่าวราษฎร ณัฐพงษ์ มาลี ลงเสียงรายงาน